สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมยังคงพัดผ่านประเทศเมียนมา ลาวและเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทย และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศเมียนมา ลาว และเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับ สาม โซนร้อนฮีโกส บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ พายุระดับ สาม โซนร้อนฮีโกส บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่ง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีนตอนใต้ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ โดยพายุนี้อยู่ห่างจากเกาะฮ่องกงประเทศจีน ไปทางใต้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมา ลาวและเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา ห้า นาฬิกานะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนี่เป็นการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ของประจำวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ เรามาดูเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนในภาคต่างๆนะคะ ว่ามีฝนตกมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็เรามาฟังเป็นภาคเหนือกันเลยค่ะ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบหกจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ ภาคกลาง มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตรนะคะ ฝนตกมากที่สุดนะคะ วัดได้ สามสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดวัดได้ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดวัดได้ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ที่ตำบลคลองหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ แปดจุดหก มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดวัดได้ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยค่ะ และนี่เป็นการพยากรณ์อากาศและเกณฑ์ปริมาณน้ำฝนในแต่ละวันในแต่ละภาคนะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ